ไอ้ที่พี่ถืออยู่นี่เป็นน้ำหอมที่เขาเรียกว่าเบอร์หนึ่งของโลก เพราะว่าไงในนั้นน้ำหอมผู้ชายเนี่ย4-5 แสนตัวแม่งเหยียบหัวตัวนี้ไม่ได้สักตัว มันชื่อว่า Jean Paul Gaultier Le Male Elixir นะครับ โอเค น้อง ฝากช่องหน่อยนะครับ ช่องเฮียเป๊กเยยับนะครับ แล้วก็ฝากติดตามผลงานพี่ด้วย กับการรีวิวที่เข้าใจง่ายๆ แบบภาษาคนและการต่อให้น้องไม่มีความรู้น้ำหอมมาก่อน น้องก็เข้าใจมันง่ายๆน้อง มันเป็นเบอร์หนึ่งของโลก อ้างอิงจากเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Fragrantica กับคะแนนของเขาคือ 4.6 อ่ะ จาก 5.0 อ่ะ แล้วไม่มีเหนือกว่านี้อีกแล้ว สุด curve แล้วสุด curve แล้วสุดเลยถ้าเป็นดราก้อนบอลก็ซุปเปอร์ไซย่าร่างสี่หรือเปล่าวะอะไรประมาณนี้ ถ้าน้องถามพี่ว่ามันดีจริงไหมมันเป็นยังไง เอาแบบเข้าใจง่าย Jean Paul Gaultier เบอร์หนึ่งของโลกเป็นยังไง ให้น้องนึกภาพ Action Replay ในเครื่อง PlayStation อ้าว ถ้าไม่ใช่เด็กโดดไม่รู้จักนะ ไม่ใช่เด็กโดดไม่รู้จักเนี่ย Action Replay มันก็เป็นตัวโกงเกมนี่แหละ มันจะทำให้แบบว่าน้องสามารถโกงเกมเครื่องเพย์ที่น้องเล่นได้ น้องไปปรับ status 99 วิ่งไว 99 อะไรก็ได้ เพราะงั้นน้องก็เป็นตัวโกงทำไมถึงพี่คิดว่ามันจะเป็นตัวโกงเกมของน้ำหอมตัวนี้ มันเป็นน้ำหอมที่มีทั้งความรวย รวยจัดๆเลยความรวยของมันความดีกันมันคือ 10เนี่ยพี่ให้ 9.5 และมีทั้งความหล่อเซ็กยั่วเพศ ถ้าความหล่อเซ็กยั่วเพศเต็ม 10 พี่ก็ให้แม่ง 9.5 เหมือนกัน ซึ่งมันมีน้ำหอมไม่กี่ตัว ที่มันทำได้ลงตัวขนาดนี้ มันมีไม่กี่ตัวที่แบบว่าเฮ้ยแม่งดูเซ็กซี่ในผู้หญิงแบบเซ็กซี่ยั่วๆแล้วแม่งก็ดูรวยได้ด้วยดูรวยด้วย ส่วนใหญ่น้ำหอมที่รวยจะไม่ค่อยเซ็ก ส่วนใหญ่จะรวยแบบแก่ๆ กับประธานบริษัทแก่ๆ ใส่ walker แงงแงงแงงอ้าวคุณเลขาคุณสวยนะครับ คุณทำงานได้ดีมากครับ อันนี้คือน้ำหอมรวย CEO รวยมาก แต่โคตรแก่ มันจะไม่หล่อ แต่ <coughs> ไอ้น้ำหอมหล่อๆ เซ็กเซ็กยั่วๆ ส่วนใหญ่ มันก็ไม่ค่อยรวย มันก็ไม่รวย แต่ว่า Jean Paul มันขึ้นเบอร์หนึ่งของโลกได้ เพราะมันรวมกันได้ มันไม่เสีย status เลย มันต้องดูรวย มันต้องดูเซ็ก มันเลยได้ปะอ่ะ ถ้าต้องถามพี่ว่ากลิ่นยังไงนะครับ กลิ่นยังไง มันเปิดด้วยความเป็นมิ้นท์ที่มันสะอาดมากเนาะ แล้วตามด้วยความวานิลาที่มันนวลเนียน คือวานิลาคือตัวโยเพศอยู่แล้ว ตบด้วยโน้ต tonka bean คือโน้ตที่เอาไว้ปลุกอารมณ์หรือเอาไว้ยั่วใจหรือเอาไว้ส่งผู้หญิงสักคนหนึ่งเข้านอน แล้วตามด้วยโน้ตน้ำผึ้งช่ำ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 ที่มีความ elegant รวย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 แล้วเข้ากันมาก น้ำผึ้งมิ้นท์แล้วตามด้วยวานิลา แค่นั้นเลย ความติดทนแค่10 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงบวกบวกบวกใช้โคตรง่ายการกระจายตัวสามารถเที่ยวคืนได้แบบไม่อายใครเพราะเป็นน้ำหอมที่กระจายตัวในวงกว้างมากๆกระจายวงกว้างมากๆ ทีนี้สำคัญคือ character มันให้ความรู้สึกไงสายตาอ่ะถ้าในสายตาผู้หญิง แล้วได้กลิ่น Jean Paul เข้ามา ผู้หญิงจะรู้สึกยังไง ผู้หญิงจะนึกว่าน้องเป็น ประธานบริษัทอายุสัก30น้องเป็นประธานบริษัทหล่อๆใส่ชุดสูทสบายๆใส่นาฬิกาโรเล็กเดือนละ3 ล้านน้องขับรถปอร์เช่911ไปทำงาน พอลงจากรถมาน้องก็มองมาที่ตึกสูงๆแล้วบอกว่าอ๋อตึกนี้ตึกของผมเอง น้องเป็นผู้ชายที่พร้อมมากๆทั้งหล่อ ทั้งรวยสิ่งที่ผู้หญิงแม่งคิดในหัวใจคือเขาจะคิดว่า ผู้ชายคนนี้แม่งเกินฝันแล้วคำถามสุดท้าย น้องคิดว่าน่าจะถามพี่ว่าเฮ้ยแล้วมันคุ้มไหมที่จะซื้อ พี่บอกตรงว่าคุ้มนี่ไม่มีอ่ะ แต่ประเด็นคือว่าราคาเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยถ้าพี่เคยเจอแต่ต่ำสุดในชีวิตพี่คือ 3,200 บาทถ้าพี่เคยเจอที่แพงสุดในชีวิตพี่เนี่ย 7,900 บาทมันแล้วแต่ช่วงตลาดมันแล้วแต่ช่วง on demand ถ้าต่อช่วงไหนมัน on demand อยู่มันเยอะมากแล้วตอนนี้เนี่ยพี่พูดอยู่ว่าหาไม่ได้ ในเมืองไทยน่าจะหาไม่ได้หายากมากๆถ้าน้องสามารถเป็นเจ้าของมันได้ในราคาที่ค่อนข้างจะยุติธรรมนะครับเฉลี่ยสัก 5,000 น้องเอาให้ได้แต่ถ้าน้องคิดว่าเราไม่เจอ 7,900 ที่มา resale กันตามอินเทอร์เน็ตอย่าเลยรอ รอเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา ถ้าน้องอยากได้ขวดจบในชีวิตจริงๆว่าไปเรียนได้ทำงานได้ไปเที่ยวได้ไปเจอผู้หญิงหรืออะไรก็ได้ ไอ้นี่โคตรเทพ ไอ้นี่โคตรเทพไอ้น้อง Jean Paul Gaultier Le Male Elixir ครับ